สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในวซีเทิร์ฟ TenZ นะครับผม เป็นแนวแนวอะไรวะบอกไม่ถูกด้วยแนว เนี่ยมีเป็นเซตห้าสิบสามร้อยนะครับแล้วกล่องนี่กล่องสุ่มสไนนะครับสไนธรรมดาสไนแล น่าจะใช่แล้วตัวละครเป็นตัวห้าสิบตัวสามร้อยนะครับ แล้วก็นี่ก็เติมห้าสิบได้เป็นโล่เนี่ยตู้ตู้ลูฟี่ก็เติมสามร้อยได้หนึ่งใบนะครับสไนพันนี่แรงนะครับ damage สี่ร้อยเจ็ดสิบโคตรแรงเลยมือผีก็แรง มาครับไปดูอะไรต่อ ของพวกนี้ฟาร์มบอสขาวได้นะครับบอส ดี พี พี จะ drop ดีมากเลยนะของพวกเนี้ยถ้าเป็นฟาร์มบอสดำครับจะ drop ดีมาก แล้วก็เอ่อนี่แชร์กลุ่มห้ากลุ่มจะได้ตัวละครวิ่งไวยี่สิบสองนะครับได้พวกคาพวกกอซ่าเนี่ยสิ่งพวกนี้เอาไว้เล่นได้ครับ แล้วก็นี่ปืนเติมสามร้อยเติมครบสามร้อยจะได้รับปืนพวกนี้หนึ่งกระบอกเลือกอะไรนะครับกระบอกไหนแต่ผมไม่ค่อยแนะนำปืนคนนี้นะโคตรกาก ก็เนี่ยประมาณนี้ครับผมรีวิวไปแล้วครับค่อยไปดูในคลิปเอานะ แล้วก็นี่แพ็กเติมเงินสุดคุ้มสี่สิบเก้าบาทก็นี่ตามนี้ครับ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมไปเจอกัน <coughs> นะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับผม เป็นกล่อง พวกนี่นะครับซื้อจาก จี ซี นะครับเนี่ย ครับเปิดกล่องเอาเป็นกล่องปืนก่อนแล้วกัน ตัวไหน จี ที เอ วี เอส อาร์ จี เฮิบเฮิบ หนึ่งมาแล้วหนึ่ง เอส พี มา จี ที เอ ฮะ อาร์ จี จี เอ อาร์ เก้าสาม วี เอส เอส พี อ๋อ สไนแล้วกระบอกเดียว เอาเป็นกล่อง กล่องสุ่มอันนี้ต่อแล้วกัน ฮะปืนนารูโตะ โอ้โห ของกลางเยอะอันนี้ เดี๋ยวดูด้านล่างก่อน นี่ของกลางเยอะอยู่นะเนี่ย ถ้าได้สีม่วงก็คือของดีนะครับ เฮ้บเฮ้บไอหัวมังกรหัวมังกรคือเอ้ยปืนสองอันติด สามอันติดละ อะไรอีก สามอันแล้วนะ สี่อันละ ห้าอันละ เฮ้ยห้าอันไม่แย่นี่ พวกปืนกลที่ผมทิ้งไว้แล้วกันนะ ทำไมไม่เดียสามเอ็ดเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยนี่ก็ damage สามเอ็ด อันนี้ร้อยสี่สิบสามเอ็ดสามเอ็ด น่าจะไว้สฟาร์มบอสนะครับปืนพวกเนี้ย แล้วก็หัวมังกรเมื่อกี้อะ เอาไว้กดแลกของอ๋อ นี่ไงแลกพวกชื่อสีนะครับ หัวมังกรเนี่ยเอาไว้แลกชื่อสี เอาละครต่อเลย สีทองดีสุด นะครับยี่สิบกล่อง อย่าบอกนะ ว่าตัวทองไม่ออกเลยอะ เฮ้ย ไอ้สอง เฮ้ย เอาดี ยี่สิบกล่องตัวทองไม่ออกเลย เอาดี ก็กล่องสุ่มสไนอ่ะนี่สไนสี เดี๋ยวดูก่อนนะนี่ก็ประมาณนี้นะครับของในกล่องสไนสี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเปิดเลย นี่ไงทองมาแล้วหนึ่ง ทองหนึ่งนะทองสองเฮ้ย ทองสามเฮ้ย
แอดมาแล้ว
ทองสามแล้วนะ เอ๊บ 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 โอ้ทองมาแค่สามนะครับ damage ร้อยแปดห้านี่ก็ damage ประมาณนี้นะครับดูกัน ปึ๊บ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  ของทองก็ damage ร้อยแปดสิบห้านะครับในทอง แล้วก็เหลือกล่องสุ่มตู้ เนี่ยตู้ก็ประมาณนี้เลย สี่แปดสิบสองสิบหกยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบแปดตู้นะครับทั้งหมด ต้องก็เหมือนเหมือนกันอะไรตัวโอ้โหฮะ เนี่ยพอตู้ออกดีจังเลยนะสีทองอะดูดิ <laughs> พอตู้ที่ออกดีจังเลยนะสีทองอะ ฮึบ ฮึบ ทีที ก็ต่อยี่สิบกล่องก็ได้ประมาณสามสี่ชิ้นนะครับของทอง ดูจากเรท เนี่ยก็ได้ประมาณสามสี่อันอะ ก็ประมาณนี้นะครับเปิดกล่อง นี่ของครับนี่ของออนเวลาก็ได้เป็นตัวละครด้วยนะครับนี่กล่องได้พวกนี้ตามนี้หมดเลย นี่นะครับ นี่เปิดก็เอาสับเอาไปครับได้นะครับเดี๋ยว ไปครับไปยิงกันเลยดีกว่า อ่ะครับมาเล่นกันเลยดีกว่า อะไรกันอะ
Headshot!
เจ็ดผมโกงเขาอีกแน่นอนดูตรงละ ผมเล่นห้าสิบตบเขาเหรอหรือต้องที่ก่อนเล็กก่อนดี เสียงเดินตรงไหนเนี่ย ใกล้ๆเลย ของซ้ายเจอ ก็ไม่ถึกด้วย
Headshot!
จะไม่ได้ถึกนะครับตอนนี้ ให้ตัวผมรีเลือดด้วย วิ่งอย่างไวตัวละครโคตรโกง
Multi-kill!
ตัวละครโคตรโกงอ่ะ มาอีกตัวนึง ตัวละครโคตรโกงเลย
Headshot!
เซ็ตของเซ็ตโกงเนี่ยไม่ใช่ตัวละครโกง
Unbreakable!
เฮ้ยหนูกินนั่นเนี่ยทำไปเล่นไปถ้าแต่เลือดก็ไม่ได้รีเลเวอร์นะครับ ตัวละครวิ่งไวด้วยตอนนี้วิ่งสี่สิบถึงสามครับถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตัวเปิดกล่องสุ่มจาก จี ซี เดี๋ยวผมซื้อเปิดให้ดูอีกสักนิดนึง นี่ครับของในกล่องเนี่ย ไหนวะตัวทองออกสักตัวหนึ่งดิ จะได้ดูจะได้ดูความสามารถ โอ้ตัวทองไม่ออกเลยผมจะให้ดูความสามารถ นี่ตัวนี้ก็วิ่งสามสิบเลือดหนึ่งถึงหนึ่งนะครับซ่อนหัวตัว ตัวทองไม่ออกเลยอ่ะ ตัวทองออกให้ดูหน่อย เออนี่นี่ครับ เนี่ย วิ่งสี่สิบสามเลือดสามถึงสี่ครับ โคตรโกง เล่นตัวละครโกงเนี่ย แตก
Unbelievable!
ปึ๊บ
Headshot!
มันก็ไม่ได้ถึงมากครับ โอ้ยชั่ว ชั่ว ฉันไม่ได้ถึงอีกแล้วครับจะน่าจะเติมนี้ โดนยิงแป๊บๆตายเลย นะครับเสร็จแล้วแจกเสร็จแล้วต่อดี สามร้อยสามร้อยถึงไปถ้าสามร้อยถึงแล้วเนี่ย แจกห้าสิบไปเล่นก่อนดีกว่า แจกห้าสิบไปเล่นก่อนครับ เดี๋ยวเล่นเล่นแต่ก่อนเหล็กมันจะไม่มันนะครับ แต่ก็จะเข้าโซนได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรียบร้อยโดนแน่ ครับ แต่ผมเล่นเซตห้าสิบอยู่แล้วเขาเล่นโทรอย่างนี้มันจะโกงเกินไป ต้องเล่นเท่าเท่ากัน
Headshot!
จะเปรียบเอาจะเปรียบ <laughs> เอาทุกมุม เอาทุกมุมที่ได้เปรียบ
Headshot!
ครับ
Headshot!
แตกหมด ครับ ไม่ทันอ๋อมีเอ้ยมันมีแม็กสองร้อยด้วย เพิ่งรู้ มาครับ อึ๊บไม่ทัน อึ๊บอ่าฮึบ
Headshot!
มาอีกแล้ว โดนรวบ ยิงลอยแล้วนะครับคนดี ผมคนดีนะครับ เสียงเดินหลังตึก เออ
Unbelievable!
You want a piece of me?
ใส่ห้าสิบเดินยิงตัวละครวิ่งอย่างไวชิวๆเลย
Come get some!
อากาศ เก็บ
Come get some!
แตก แตกอีกหนึ่ง เดี๋ยวยิง PVP เสร็จผมจะไปฟาร์มให้ดูนะครับ จะเอ๋เลย เจอฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อันนี้ ไม่มีปืน
Come get some! Come get some!
หายไปไหนหมดอ่ะ เอ๊บเอ๊บลงไปจะเอ๋ไหม ไม่เจอใครเลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะไปนั่งฟาร์มต่อดีกว่าเดี๋ยวอ่ะ ไปเข้ามาแล้วโดดหลังเลยแล้วกัน เฮ้ย หายหนึ่งเสียงมา
Headshot!
ยาก่อนพี่ขอยาก่อนพี่ขอยาก่อนครับพี่เอ๊บมาดิเอ๊บเอ๊บ เอ๊บหัว ไปก่อน
Come get some!
เอ้ คลิปคลิปคลิปเวท
Come get some!
แบบร้อย ที่แบบฟรีแลนซ์นะครับ ละครโคตรโกง เสียงเดินมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมตายพวกผมไปฟาร์มเลยครับ เอาจนผมจะตาย ครับ ครับเจอ อ่าฮะ เปิดก่อนได้ปุดนะเปิดก่อนได้ปุดนะ แน่ เปิดก่อนได้ปุดนะบอกแล้วนะ ไปมาอีกแล้วดักหัวเลยไปไปไป ฮึบ
Headshot.
เปิดก่อนได้ปุดนะไม่ไม่ได้ถึงเลยนะครับเจ๊เนี่ย
Headshot.
อ่ามาอีกแล้ว ไม่ต้องเข้ามา <laughs> ไม่ต้องเข้ามา เอ้ย ตายนะมันจะเปลี่ยนตายนะ เรียบร้อย เรียบร้อยโดนเริ่มสามตัวไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหนเอ่ย เจอกัน หลอด นอก เฮ้ย ไปทำไม่ได้ แอดมินไปก่อนเลย ไปยิงผมแอดมิน เออ ไปครับผมไปฟาร์มต่อเลยแล้วกันตายแล้วไปครับเดี๋ยวฟาร์มให้ดูว่าได้อะไรบ้าง มาครับเดี๋ยวผมจะสามร้อยไล่ตุบเลยนะครับผม นี่ไง เฮ้ยเดินมา เอ็ม หนึ่ง damage ร้อยเจ็ดสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบเลยนะครับสามร้อย แรงจัด เอ้ยมือผีตีโล่สองทีพังเลยเหรอ ไม่แรงเลย โอ้มาเป็นร้อยเลย โอ้เดือดรวบ เดือดรวบแล้ว เดือดรวบแล้ว มาเดี๋ยววัดเป่า วัดเป่าผมคมนะครับทนายวัดเป่า ผมนะครับทนายอ่ะ ยิงตัวก็ตายแล้ว แล้วก็ เข้า
Double kill.
สามร้อยไม่ได้ถึงเลยครับ ได้แล้ว แพ้แพ้ สองที่ตายมือผีพันอย่างแรง อ๋อปืนตรงนี่ว่า ไม่รู้ว่าปืนตรงโอ้ ปืนตรงนี่ว่ายิงดิ สามสองหนึ่ง เพิ่ม ปืนตรงนี่ว่า เพิ่มไป ไป สามร้อยไม่ได้ถึงนะ ถึงตัวไปห้าหัวไปสองก็โดนกดสองตัวผมว่าก็ตายนะ ยิงแป๊บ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 ก็ล่วงอ่ะ อ้าวเดินนะเดินนะรอดเปล่า
Unbreakable!
อยู่ไหนเอ่ยจ้าเอ๋
Unbelievable!
เอง
เหี้ย มันไปใส่กัญชาไปเลย
เอ็มหนึ่งดีกว่า
ไปแล้วเจอกัน
เอ็มหนึ่งน่ายิงกว่าเยอะเลย ไป ย่า ย่า <laughs> ไล่ตบเขา เฮ้ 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 เฮ้
ตึงโพดละละ
เฮ้ ไปแตกหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อันนี้นี่เข้า เอายา ไป สามสองหนึ่งปึ๊บเราช่องชเวดากองไปก่อนปึ๊บ เออไต่ขอบตัวยิงไป
Come get some.
ไปสามสองหนึ่งไป ปึ๊บไป ย่า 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 ไป ไป
Headshots!
ไป ย่า ไป
Come get some!
อี อย่างโกงเลยสามร้อยตะเภา ไป
เอามันไปจากเกอร์นี้ไอ้เหี้ย
อ่า อ่า ปัญญาอ่อนจังวะ อ่าฮะเปลี่ยนห้าสิบ อ่าฮะ เอ้เฮ้อ้าวไปรุ่นไหนนี่ รุ่นนี้เหรอครับ แฮ่ ว้ายไปแล้ว ยิงกันเองนะยิงกันเองนะ เฮ้ยสามตัวไปหนึ่ง เก้า สองสองละ เอาหัวหัวไปนะ หัวสาม ไม่โดนหัวเขาหัวหน่อยขอยิงหัวหน่อย หัวตี ขอยิงหัวหน่อยขอยิงหัวหน่อย อันนี้ ได้กลิ่นนะได้กลิ่น อาจารย์เอ๋ ไปเองจึ๊ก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 ไปเองเอาสามร้อยแตก เอาสามร้อยแตกว่าแล้วได้กินอะไร อันนี้จะยิงหลังผมนะสิ จมูกผมดีนะ อันนี้ เอ๊บเอ๊บไอ้ แอะแอะ หมุนเราดูนะผมยิงหัวก็โดนยิงหัวสามสองหนึ่งไปเอาไม่โดนเอาเอามันรัวนี่หว่า เอา
Come get some.
เอา ปืนมันรัวนี่หว่า นะครับเรายิงมาเยอะแล้วได้สามร้อยละชิวๆละ เดี๋ยวยิงต่อดีวะเขาน่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวมีกว่าวะ อ่ะอีกสักนิดแล้วกันครับ เดี๋ยวจะได้ไปฟาร์มให้ดู ปืนมันหลัวนี่หว่าเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ โอ้ ลงหนึ่งละ มาครับ หนึ่ง
Headshots!
ไปสอง ไปสามเอาเดี๋ยวครับ
Come get some!
ครับ ครับ ไป
Headshots!
ไป ไปครับไปครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูกันเลยดีกว่าเจอกันเถอะฟาร์มครับผม มาครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืนที่เติมสามร้อยครบสามร้อยจะได้หนึ่งกระบอกนะครับ นี่ กระบอกแรกเลย นี่ เป็นหน้าไม้ไข่โด ปึ๊บประมาณนี้ความรัว ก็ไม่แย่จะเป็นสองร้อยห้าสิบเท่าปืนสามร้อยเลยนะครับ เอ้ยปืนสามร้อยเออนี่สามร้อยนี่ปืนสามร้อยประมาณนี้ พอๆเลย แล้วก็กระบอกที่สองนะครับ เป็นนี่ลูกซอง โกงแล้วนี่ damage ห้าจะออกแปดนัดที่เอาเรื่องไหน ประมาณนี้ครับกระบอกที่สอง แล้วก็นี่เป็น ลูกซองแต่ยิงออกเป็น snipe damage สามร้อย นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็กระบอกที่สามลูกซอง คุรามะ damage สามร้อยเฮ้ยแปดห้าสี่สิบ damage สี่ร้อย ไปไปไปประมาณนี้ครับ กระจายนิดนึงนะครับต้องยิงประชิด แล้วก็นี่เป็น Gatling ฟาร์มบอส น่าจะช้าไปหน่อย ดูดิกระบอกยังใหญ่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ วี เอส ดากอน เฮ้ยดูยิงง่ายนะปืนนี้ ไม่แย่ไม่แย่ ต่อไปเป็น เอส วี ดี นะครับ นี่ประมาณนี้ เอส วี ดี แล้วก็ธนูทบครับประมาณ ไหนบอสไว้อยู่นี่ปึ๊บยึกยึกยิงขึ้นไฟด้วยนะ จะถือแบบแปลกๆไปหน่อย อ่าแล้วก็ เอ็ม สี่ นี่ก็ปืนกลทั่วไปอ่ะ โอ้โห เอออย่าเอานะครับเติมสามร้อยปืนอย่าเอานะ นี่แหละสไนพันเนี่ยก็สุดละ damage สี่ร้อยเจ็ดสิบ โคตรรัว เดี๋ยวบอสก็ drop ของประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูเลย จะมียิงบอสดำให้ดูนะครับแอดบอกแอดมินบอกมาว่าบอสดำ drop ของดีนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะไปยิงบอสดำให้ดูนะครับว่าบอสดำ drop ของอะไรบ้าง แอดมินบอกว่าบอสดำ drop ของดีนะครับ เลือดบอสดำจะอยู่ที่ห้าพันนะครับเลือดบอส บอสดำก็ drop ของประมาณนี้นะครับ drop พวกหินเอาไว้ craft นะครับเนี่ย เนี่ยก็พวกของลงตกต่างๆนานานะครับ drop drop snipe ด้วยนะ เอส วี ยู ร้อยสามห้า damage ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปยิงให้ดูอีกสองตัวนะครับไป เฮ้ยเราไม่ drop ของดีนะครับเนี่ย drop snipe เยอะอยู่ snipe หนึ่ง สองสามไอ้ snipe ห้าก็บอกเลยนะทำไปเล่นไป ของก็ประมาณนี้เนี่ยมีของ on เวลาของครับไปด้วยนะนี่ ประมาณนี้เนี่ยของครับว่าของ สมยศตำรวจ สมยศโจรยศไม่รู้บวกอะไรเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปครับเดี๋ยวยิงตัวนึง ก็ของประมาณนี้นะครับเนี่ยเฮ้ยบัตรบอสนี่เอาไปของเอาไปครับบัตรบอสเนี่ยนะได้ของ นี่แล้วพวกชื่อสี ก็ของ drop ก็ประมาณนี้ครับ ตามนี้เนอะ นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ครับ